สรุปหนังสือสร้างธุรกิจกำไรร้อยปีเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง ผู้เขียนจิมคอลลิน เจอรี่ปอราส หนังสือเล่มนี้เป็นงานวิจัยที่ลงลึกและยาวนานของสองนักคิดทางธุรกิจ ที่ต้องการไขความลับขององค์กรที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่เพียงบริษัทที่มีผลประกอบการดีในระยะสั้น แต่คือองค์กรที่สามารถอยู่รอด เติบโต และยิ่งใหญ่ได้เป็นร้อยปี แนวคิดหลักของหนังสือคือ องค์กรที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากวิสัยทัศน์ของผู้นำที่มีเสน่ห์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการวางรากฐานองค์กรอย่างมั่นคงตั้งแต่วันแรก โดยมีเป้าหมายชัดเจน มีค่านิยมหลักที่ไม่เปลี่ยน และพร้อมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในหัวใจสำคัญที่หนังสือเสนอคือ แนวคิดเรื่องการสร้าง แก่นแท้ที่มั่นคง ร่วมกับกลไกการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายถึงการมีค่านิยมที่ชัดเจน ไม่เปลี่ยนแปลง ขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่นในการทดลอง พัฒนา และเปลี่ยนแปลงกระบวนการต่างๆ เพื่อให้ทันโลกที่เปลี่ยนแปลง อีกแนวคิดที่น่าสนใจคือ การไม่ยึดติดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะองค์กรที่ยั่งยืนจะไม่ขึ้นอยู่กับผู้นำคนเดียว แต่จะสร้างระบบที่ทำให้ทุกคนเติบโต มีผู้สืบทอดที่พร้อม และมีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรง หนังสือชี้ว่าองค์กรที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว มักมีผู้นำที่เติบโตจากภายในองค์กร มากกว่าที่จะดึงคนเก่งจากภายนอกเข้ามาแบบเฉพาะกิจ หนังสือยังเน้นให้เห็นว่า วัฒนธรรมองค์กรคือสิ่งที่ปลูกฝังได้ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ บริษัทที่อยู่ยาวและมั่นคงจะสร้างวัฒนธรรมอย่างตั้งใจ ตั้งแต่การคัดเลือกคน การฝึกอบรม การให้รางวัล ไปจนถึงการปลูกฝังค่านิยมผ่านการกระทำจริง ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดสวยหรูในคู่มือพนักงาน หนังสือเล่มนี้ยกตัวอย่างองค์กรจริงที่มีคุณลักษณะเหล่านี้ เช่นบริษัทในสายอุตสาหกรรม เทคโนโลยี หรือสินค้าอุปโภคบริโภค โดยทุกบริษัทมีสิ่งหนึ่งร่วมกันคือ การสร้างรากฐานตั้งแต่ต้น ไม่ได้อาศัยโชคหรือแค่ไอเดีย แต่ลงทุนกับวัฒนธรรม กระบวนการ และคนในองค์กรอย่างต่อเนื่อง หนังสือยังท้าทายแนวคิดที่ว่า บริษัทจะอยู่รอดได้ ต้องปรับตัวตลอดเวลา โดยเสนอว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นสำคัญ แต่ต้องมีแก่นกลางที่มั่นคง ไม่ใช่เปลี่ยนไปตามกระแสโดยไร้ทิศทาง จุดยืนที่ชัดเจนต่างหากที่ทำให้บริษัทสามารถปรับตัวได้อย่างมั่นคง สุดท้ายผู้เขียนฝากข้อคิดไว้ว่า การสร้างองค์กรที่ยั่งยืนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยการออกแบบอย่างตั้งใจ การลงทุนในคน และการยึดมั่นในคุณค่าหลักที่แท้จริง หนังสือเล่มนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับเจ้าของกิจการ นักบริหาร และผู้ที่อยากสร้างองค์กรที่ไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จ แต่ยังมีความหมายยืนหยัด และสร้างคุณค่าระยะยาวให้กับสังคม